สวัสดีครับผม
คำว่าขาด
หลายอีสานอินดี้ Channel ครับ
ที่บอกเจ้า
ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านมังกรเจริญยนต์
ทางนี้
สาขาเมืองเลยเหมือนเดิม
รถให้มันดี
ก็มีนัดกันกับตาหมาน
ใส่แอร์
มีนัดกับตาหมานทุกคน
เอา ถ้ามันเอาไปแต่ก็มันเรียบร้อยเนาะ
วันนี้ก็จะมีหกล้อเป็นหกล้อคอก
แต่ว่ามันมีปัญหาหรอก
หกล้อคอก แล้วก็จะมี เป็นหกล้อดัม
รถแก๊สมีปัญหามันเห็นน้ำมันเยิ้มเลยรถ
นะครับหกล้อดัมแล้วก็มันมีอีกคันหนึ่งที่ว่ายัง
มาแตกต่างกันหรอก
เป็นเปลือยอยู่ในที่อู่ คันนั้นเดี๋ยวค่อยดูกัน มีดูแค่สองคันนี่แหละเนาะ
เอา ทำให้มันเรียบร้อย
ก็คนเมืองหนาวมีนักกับตาหมานวันนี้ไปกันเลยพอดีมีลูกค้ามาพอดีปะ
ยางไปไหน ยาง
ก็พอดีเลย
อะไรอยู่
มีลูกค้ามาพอดีเลยเรารีวิวไปด้วยกันเลย ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนได้นะคันนี้
เอาไปที่นี่ไป
ครับหกล้อ
ให้มันแล้วไป
ครับ
เอาไป55 ไป
R15
ยกรถ
R15
55ไปรถ ไป
ปล่อยเท่าไหร่นะประมาณนี้
550,000ครับเงินสดขายเลย
550,000
195ในเล่ม195แต่รหัสเครื่องคือ210เราไม่อยากให้เสียภาษีแพง นะครับเนี่ย
ก็ถ้าแกไม่เอาก็มาดูเลยครับ
เนี่ยสภาพนี้ 55 เอาไปเลย
อันนี้คือลูกค้ามาดู
เครื่องแห้งๆเนี่ยครับ
ก็คันนี้จะเป็น
เนี่ย
นะครับนี่เลยครับ
ยาง825ขอบ16
825 16นะครับ
825ขอบ16ครับ
อันนี้สองไป
นี่เนี่ยถังลมเป็นสแตนเลสเนี่ยสแตนเลสครับ
เป็นเลทเลย
เป็นเลสครับ
ลูกใหม่ลูกใหม่เนาะ
ลูกใหม่เป็นเลสครับผมกระบะดี ไม่มีผุคัสซีสวย
ยกใส่กระบะ
นะครับ
ให้กระบะเนี่ย
คันนี้ขาดอย่างเดียวขาดคนใจถึง
ขาดคนใจถึง
แค่นั้นแหละ
ไปดูตรงหัวมันครับ
นี่หัว ยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเดียวครับเดิมพวงมาลัย power นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง210นะครับ เดก้า210ครับ
เป็นตัว210
210ครับแต่ลงเล่มเป็น195ครับ
อันนี้
รหัสเครื่องเป็น 6เอาเน็ตเลยไปวันนี้อยากขาย
ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้ อยากขาย
ตามหาอยากขาย
อยากขายอยากขาย
550,000ขาย
550,000
ครับ
ไปประกาศทุนบ่
ขาดก็ช่างมันวันนี้ขาดปล่อยมันวันพระ ออกพรรษาแล้ว
วันพระวันพระครับวันพระ
วันพระผมปล่อย เอา
ครับดูฝั่งนู้นเลยครับอ้อมดูฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวป๋าทำให้สวยๆ
เป็นอีสุนะครับตัวนี้หัวการ์ตูน
หัวการ์ตูนครับ
ครับหัวการ์ตูน
หัวการ์ตูน
หัวการ์ตูน
นี่ดูรหัสเครื่องก็รู้นี่รหัสเนี่ยนะรหัสเนี่ยนะรหัสปั๊มเนี่ย
ผมว่าจะได้ลดราคาแล้วตอนนี้
6HH -1-1 คือ210ถ้า195เป็น 6HH 1 เท่านั้น
ครับไม่มีชิ้นหนึ่ง
ไม่มีขีดหนึ่งครับ
ราคาหายแล้วลดราคาอีกต้องได้ลดราคาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยอันนี้ เอาเดี๋ยวผมถอดเสื้อยัดดีกว่ามั้งเนี่ย
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย
เดี๋ยวใส่ให้ อันนี้
เดี๋ยวลดราคาแน่นอนถ้ามาไม่มีฝาเลย
ลดเนี่ย ลดเลยลดอีก
อันนี้ก็ 500แล้ว
มากินข้าวดีกว่าปะ กินข้าวฮะ เดี๋ยวดูแอร์ดูติดฟิล์มใส่ให้มัน
แล้วเดี๋ยวเอาหัวลงให้ตะมันเอาหัวลงหน่อยมาซัดได้ไหมตะมัน
ได้แต่ต้องไปยกแบตไหมผมว่าผมต้องเอาแบตใหม่ให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้อง ตัวนี้จะเป็นหัวนอกนะครับหัวนอกตัวนี้หัวนอกเลย เดี๋ยวให้ตะมันไปเปิดประตูให้ดู
คันนี้ผมเอาไป
เปิดไปเลย
ถมที่บ้านผมแล้วคันนี้
นะ
ผ่าน
ผ่านแล้ว
ครับ
ติดคำว่าพอใจอีกครับ
พอใจ
พอใจเอสาม
พอใจ ดูข้างบนเลยครับ เอ๊ะฝั่งนู้นมันทำไมเปิดไม่ได้
มันติดล็อก
อ่ะใส่ข้างบนเลย
ใช่นี่เป็น
เกียร์สั้นนะครับ6 speed
ครับใช่ครับเกียร์สั้น 6 speed อันนี้แรง
ครับ6 speed นะครับ สภาพข้างในก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่สภาพข้างใน
รถไม่ได้ล้างเขาว่าใช้งาน
แต่ไม่ได้ล้างหัวดีอยู่นะครับหัวดี
อยู่ครับรถใช้งานอยู่ คือ
คือเครื่องสะพานนะครับตะหมันว่าไม่มีไอเนาะ
ไม่มี
มีไอไหม
คันนี้ผม test ด้วยตนเอง ขึ้นบ่อลงบ่อด้วยตัวเองไปขับมาแล้ว
ไม่มีไอกำลังดี
ดี
เปลืองไม่หอน
ไม่มี มีแต่หมาหอนข้างหลัง
<laughs>
บีบแต่ใส่มัน
โอเคนะครับก็คือราคานี้เลยราคานี้เลย
ราคานี้เลยพิเศษเฉพาะวันนี้นะจ๊ะ
ป้าถูกใจมากๆครับ เดี๋ยวไปใส่อย่างเอาสัมผัสเนาะไปใส่อย่างหารถอย่าง
เนี่ยคนมาซื้อเนี่ยนี่เจ๊ใหญ่เรา
หารถอย่างไปหารถ หารถดำมาจะใส่
เจ๊ ใหญ่นาดินดำเนี่ยเจ๊เกษียเข้ามา
มาแต่เอราวัณ อันนี้เราไม่ได้นัดกันนะครับลูกค้ามาพอดี
ลูกค้ามาก็
ผมมานัดจะรีวิวกับตาหมาน พอลูกค้ามาเราก็เอาเลยจะได้รู้ว่าตอนนี้มีลูกค้ามาดู
เอาลงไปส่งใช่ อันนี้ไม่มีแบตผมไม่เข็นนะแต่เข็นแบตมาใส่นะครับเอาแบตใหม่ๆนะฮะไม่เอาลูกเก่าๆไม่ให้นะฮะ
ดูแหนบเลยครับดูแหนบได้เลยดูแหนบเลย
กระบะ
ก็แหนบ
ผมใส่5ผมใส่ 6 กุ้งกีอ่ะ
ยังไม่เหยียดไม่อะไรครับแหนบ
ขึ้นอย่างเงี้ย บ่อดินอยู่นั่น บ่อดินอยู่บ้าน ไรม่วงอ่ะเห็นนะเคยเห็นบ่อนั้นไหมขึ้นมาอย่างเงี้ย นั่นแหละผมไปเอาดินที่นั่น
อีกคันนึงครับตอนนั้นไปดูอีกคันนึงหน่อยครับ ไปไปร่วมกันแล้วไปอีกคันนึงไป
มาคันนี้ก็ได้มา คันนี้ก็ได้มาถ้าจะได้โอ้
กระจุกกระจุกครับ
ไอเนี่ยมันของแถม ถ้าอยากได้อีก
อัปเดตอีกเลยนะครับผม
คันนี้มา
คนมาอัปเดตเลยก็นี่ไอ้คันหัวลากอ่ะ S7 ยังไม่ได้ขายนะครับ S7 ยังไม่ได้ขายเด้อ
S7 ยังอยู่นะครับ S7 ใครสนใจตอนนี้ราคาพิเศษนะวันนี้พิเศษ คันนี้ไม่ต้องไปล้าง
ฮะ
คันนี้รถเขามาฝากเรา
เอ้าว่าอยากขายคันนี้เนาะ
นี่ขายคันนี้ คันนี้จะต่อดำให้ได้ เนี่ยถ้าป๋า อยากได้คันนี้เดี๋ยวต่อให้ใหม่ให้ต่อให้ใหม่ๆไม่
รถตู้ครับ ใครที่ถามหาตู้เนาะ เอาตู้มาให้
ตู้ แต่ว่าตู้มันใช้ประโยชน์ได้น้อย
เอาไม่คือความหมายว่าคนที่
คือเอาไปต่อดำ
เขาถามหาอยู่รถแบบเนี้ย
ได้ เนี่ย
เอาอุ้ยอะไรเนี่ย
ใส่คอมไว้
นึกว่าของกลาง
อันนี้ไม่ขายนะครับเอาผมใส่ของเฉยๆครับ
เอาลงรถเลย
ไม่ใช่ตัวเป็นล้าน
อะไรเนี่ยสมัครอะไร
คอมซับเพิ่มคอม
ก็ไปดูข้างในครับก็คือถ้าเกิดไม่อยากจะไปต่อก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นรถขนพวกเหล้าพวก
ใช่ใช่ใช่ พวกใช่พวกเหล้าพวกเบียร์พวกน้ำพวกน้ำใช่เครื่องดื่มเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
สุราพวก เครื่องดื่มอะ เครื่องดื่มแล้วก็
อันนี้
ใครจะเอาไปใช้แบบนั้นก็ได้เลยนะครับไม่ได้ไปต่อแล้ว
ผมสามารถ ได้นะ เพราะมันช่วงต่อน้ำจ่ายเป็น 160
ครับเป็นหกล้อส่งสินค้าเลย แต่ถ้าใครจะเอาไปทำแบบอะไรนะที่ว่าเป็นดัมอะไรเขาก็จะถอดให้
เป็นปีใหม่ๆ
ที่เติมมันเป็นแบบนี้ก็ทำมาดีมากเลย
แต่ผม เนี่ย
ยางยังดีๆเลยนะครับยาง อะไรเนี่ย
พวกนี้แหละผมขัด ออกดีๆแล้วก็
อันนี้มันจะเป็น
รถมันเอาเข้ามา
ยางแปดนะครับยางแปดเนาะสวย
เนี่ยยางดี อันนี้ทำได้
ครับอ้อมดูฝั่งนี้นะครับ
ผมสามารถที่จะทำ
ประมาณมีลิฟต์ไหมเนี่ย
ฮะ
มีลิฟต์ไหม
ไม่มี
ไม่มีลิฟต์เหรอ
เปิดท้ายไม่ได้นะนี่เปิดท้าย
อ๋อมันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นตัวล็อกไอ้ตัวนี้มันเฉย
อันนี้ ก็ทำ
เรานึกว่ามันมีลิฟต์มันไม่มีลิฟต์ มันเป็นแค่ตัวไอ้ลิฟต์ ไอ้ตัวล็อกมันเฉยๆนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นี่ครับมีห้องตัวนี้อีก ก็สำหรับใครเนาะที่ว่า อยากได้รถที่เป็นแบบรถของขนของ ส่งบุหรี่ส่งอะไรตาม หมู่บ้านเราอ่ะ ก็เป็นรถแบบนั้นเลย ส่งพวกโค้กพวกของตามโซห่วยนะครับตามหมู่บ้านที่ว่าวิ่งย่อยเนาะ มันเป็นรถสไตล์นั้นเลย เดี๋ยวผมจะพาไปถามราคาตามหมันนี่มันเป็นห้องแยกเหมือนกับว่า ถ้าขนของน่ะมันวิ่งรถวิ่งตามต่างจังหวัดมันจะมีหลุม มันต้องเจอหลุมอยู่แล้วทางมันไม่ดี ถ้าเป็นไม่มีตัวนี้นะครับของมันจะล้มใส่กันหมดเลย นะครับจากที่ ประสบการณ์พวกส่งของมา พอทำมาอย่างนี้ดีแล้วต่างจังหวัดเนี่ยมีหลุมมีร่อง วิ่งมันจะเป็นอย่างนี้เลยแหละแต่คือถ้าเป็นในกรุงเทพในเมืองอ่ะมันลื่นมันวางเรียงได้ครับแต่นี่ ไม่พังหากันแน่นอนครับ175นะครับ NQR อ่ะ NQR
งามงามงาม
NQR ดาวเท่าไหร่ครับ
คันนี้เหรอ
เห็นไหม
ถ้าขายสภาพนี้75ถ้าต่อดำมา80
ถ้าขายสภาพนี้ราคา 750,000ถ้าคุยถูกใจลดอีก
ใช่ ใช่แต่ถ้าตำดำก็ได้ดำดินได้คันนี้
ดำดินได้เอามันดำไม่ได้ตอนนี้ต้องต่ออีก
ใช่ต้องต่อ
ก็เป็นราคาเท่าไหร่ครับประมาณถ้าต่อ
80 บาท
80 บาท
เอ้ย800,000 บาท
80 บาทโอ้ เอาไปดูข้างบนฝั่งนี้เลยครับ
แถมอีก แถมไม่ร้อย ไม่ต้องก่อน เครื่องสวยครับคันนี้เครื่องสวย
ดูหน้าเลยครับ เครื่องเดิม
ยางเต็มนะฮะบิดโตนฮะยางบิดโตน
เครื่องเดิมไหมครับสมาน
เดิม
เดิมทุกอย่างเนาะ
เดิมครับ
เครื่องเดิมทุกอย่างครับ
เดิมทุกอย่างคันนี้เดิมไม่มีอะไรครับ
เดิมทุกอย่าง แม้แต่ข้างในก็เดิม
เดิม
และตัวนี้
ยังไม่ได้แกะ
มีเทอร์โบด้วยนะครับ
มี
มีเทอร์โบ 175 ตัวนี้เป็น
อินเตอร์
N มันเป็น ELF NQR
175เทอร์โบครับโบอินเตอร์ครับโบอินเตอร์สามารถแต่งได้
175 ครับเทอร์โบ ปั๊มไฟฟ้า
แต่งให้แรง ตามไฟฟ้า
แล้วก็เป็นปั๊มไฟฟ้าด้วย
ปั๊มไฟฟ้า
ตัวถือว่าตัวท็อปเหมือนกัน
ใช่
ครับปั๊มไฟฟ้า
แต่งให้แรงได้จาก175อาจจะเป็น190ก็ได้นะ แต่งได้
ก็ส่วนใครสนใจ
นี่หนักกล่องนิดเดียว
นะครับก็ผมจะขึ้นเบอร์ทั้งผมและก็เบอร์ของร้านมังกรเจริญยนต์
ใช่ อันนี้รถห้างนะครับรถห้างจากศูนย์นะ
นะครับมาดูเลย ไม่ใช่รถห้างรถพังเหรอ
รถห้างไม่ใช่รถห้าง คือรถออกจากศูนย์ครับ
รถห้าง เดี๋ยวเขาจะว่ารถพังเอามาขายทำไมรถห้าง
ว่าแม่รถห้าง
ครับแล้วก็ยังมีฝั่งนี้เองนะครับนอกจากคันนี้อ้อมดูฝั่งนี้เลยก็ตอนนี้เข้ามาของตะหมาน เข้าใหม่ของตะหมานที่ใบหน่อยครับตัวนี้ราคาประมาณไหน
เอางี้ราคาขาดตัวคันนี้80
80
80เลยพร้อมใช้งาน
FC 9J ด้วย
S49J ปี55
โอ้โห คือสวยแท้คันนี้
สวยสวยสวย พร้อมใช้งานแล้ว
ยืมก่อนได้ไหมเทอมเนี้ย
ได้
ไปขนอ้อยก่อน
ยืมเอามาจากแสนหนึ่งก็ให้ยืม
<laughs> ยืมก่อนได้ไหมเอามาดูกระบะข้างบนนะครับกระบะข้างบน ก็ มาอีกแล้วของตาหมานตัวนี้ยังไม่ได้มีใครจองนะ EP นี้ผมก็จะลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าเพราะว่าเอาพอสมควรเพราะว่าได้3คันแล้ว ก็เป็น FC 9J นะครับ FC 9J แต่ตัวนี้เป็นหัวนอกเพราะว่ามันโชว์ขาน่องก็เจอกันกับผม EP หน้านะครับไปกันเลยสวัสดีครับผม